ทุกคนนี่เราอยู่ที่ครัวแกงอ่าครัวผักสดทุกคนกำลังจะบอกว่าแกงส้มทุกคนดูสิ แกงเหลืองทุกคนอ๋อน่าทานมากเลยอะนะ นี่เป็นเมนูจานหลักใช่ไหม บรรยากาศในร้านจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนฉ่ำๆเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งนะจ๊ะทุกคน ดูสิมาดูเมนูกันอ๋อมีแปะก๊วยคั่วเกลือด้วย อันนี้เป็นแนวสุขภาพมาอานี่ยอดทานตะวันอ่อนผักเหลียงขาดไม่ได้เนาะ ชุมพรก็จะมีเยอะมากอากาศเหมาะมากกล้วยเล็บมือนางก็แบบเลื่องลือระบือชื่อ นะครับ เป็นแนวสลัดก็น่าทานทุกคนดูสิ อาหารยำก็มีนะจ๊ะ ยำถั่วพงถั่วพลูยำแบบ แซลมอนแช่น้ำปลา อ๋อดูแล้วเพลินนะทุกคน อันนี้เป็นแนวเวียดนาม อ่าแนวเวียดนาม เน้นคุณภาพผักสดทุกคนดูสิ อ่าแหนมนงแหนมเนือง ความเป็นขนมเบื้องยวนที่ทุกคนรู้จักปอกเปี๊ยะอะไรเงี้ยนี่คือ ความเป็น ของแท้กุ้งพันอ้อยอย่างเงี้ยฮะ ของเวียดนามมิสทุกคนนี่ เบคอนอันนี้เบคอนพันเห็ดเข็มทอง เป็นแนวอาหารว่างโรตีแกงเขียวหวานเห็ดหอมแฮมชีสโอ้น่าทานทั้งนั้นเลยทุกคนไก่ครีมมะนาวทุกคนก็ใจคิดเมนูนะ แนวญี่ปุ่นก็ไม่พร่องค่ะทุกคนนี่ อ่าข้าวหน้าหมูซาบงซาบะ โอ้ยสวยงามนะนั่นปลาสลิดทุกคน หอยชิลีทอดกรอบนี่ เครื่องนี้อาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะมันจะกล้องมันจะแบบ ไม่เหมือนเครื่องนู้นนอนรออยู่นะทุกคน นะ เมนูครัวผักสด อ๋อ สารพัดสารเพทุกคนนี่เราแกง Green Kitchen เป็นชาเขียวก็ต้องเน้น green ไว้ก่อนทุกคนอร่อยมากทุกคนจ้ะ อันนี้เป็นของหวานวาฟเฟิล honey toast อ๋อเบเกอรี่เค้กช็อกโกแลต อาหารเช้าก็มีนะทุกคนใครมาตอนเช้าเช้า ข้าวต้มข้าวต้มไข่กระทะซุปเห็ดเนี้ย อืมดูสิ มะยงชิดปั่นสตรอเบอรี่เกาหลีอย่างเงี้ย นี่ เชอร์รี่สมูทตี้ coconut cloud โอ้อันนี้ไม่เคยเห็นเนาะ coconut cloud Italian soda เสาวรสปั่นมะม่วง summer fruit อะโวคาโดอุ้ยน่าสนใจสวยๆทั้งนั้นเลย pink smoothie ดูสิ คนเยอะทุกคน มีของฝากด้วย อันนี้อันนี้อะไรนะครับ ปีกไก่ทอดจ้ะ นี่ พี่เอื้อผู้จัดการนะฮะทีมงานน่ารักมากกันเองมากเธอจนเราต้องรู้สึกเคอะเขินไปโดยปริยายฮะทุกคนจ้ะด้านในก็จะมีแบบเนี่ยฮะ นะฮะมีไรดงไรเดอร์เข้าตลอดเลยนะฮะทุกคน น่ารักมากเหมือนอยู่บ้านนะ นะฮะ บริการดีดีดูสิโอ้มีโชกุปังด้วยนะทุกคนจ้ะโชกุปังนี่เขาดังนะจากญี่ปุ่นทุกคนจ้ะ อ๋อ นี่ฮะด้านนอกออกไปเป็นถนน นะฮะ ใกล้กับห้างโอเชียนแล้วก็ถนนคนเดินอ่ากรมหลวงชุมพรทุกคน นี่ค่ะน้ำปลา ใครกินข้าวเสร็จแล้วก็ตามด้วยบิงซูเดี๋ยวเราโชว์บิงซูสวยๆเนาะมีเผือก butter cake บิงซู ไทยบิงซู ช็อกโกแลต banana บิงซูอันนี้เป็น fruity โยเกิร์ตบิงซูสตรอเบอรี่ชีสเค้กจ้ะทุกคน นะครับมะม่วงบิงซูทุกคน แกงเหลืองสุดยอดทุกคนจ้า อันนี้แกงเหลืองปลากระพง ผักอะไรลูก ผักรวมใช่ไหมคะ น่าจะผักรวมจ้ะดูน่าทานมากทุกคน ปลาสลิดจ้ะทุกคนจ้ะตัวเบอร์เริ่มเลย นะฮะทุกคนดูสิคน คนเข้า แบบมีความเป็นกันเองมากเลยอะน้องเขาแบบว่าดูรู้เลยว่าเขาแบบ บริการด้วย service mind จริงๆนะครับเป็นแบบเหมือนพี่ๆน้องๆบริการแบบมืออาชีพนะทุกคนจ๋า แบบเหมือนกับเราอยู่บ้านอบอุ่นเนาะ นะฮะทุกคนจ๋า กันเองนี่คือแบบนักท่องเที่ยวเวลามาทานแบบนี้ก็จะชอบความเป็นส่วนตัวกันเองเนาะ ดูบรรยากาศด้านนอกไปก่อนนะฮะทุกคน ถนนซอยสุขเสมอซอยเก้านะฮะทุกคนจ๋า ดูแกงเหลืองสิหอมกลิ่นขมิ้นแกงเครื่องแกงใต้แท้ๆเลยทุกคน อืมทุกคนดูสิ เข้มข้น ยั่วๆจ้ะทุกคนจ้ะ อันนี้ปลากระพงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นปลาประจำจังหวัดของชุมพรนะก็จะเป็นปลาทูนะทุกคนจ้ะ ปลาทูจ้าแต่นี่ปลาสลิดนะจะมีกลิ่นเฉพาะที่หอมพิเศษทุกคนจ้ะ โอ้ยทุกคน <coughs> ดูสิ น่าทานมากทุกคนจ้ะเลิศมากดูแบบนั่งมองแล้วแบบ ไม่อยากทานเลยเพราะมันสวยงามถูกไหมฮะทุกคนจ๋าดูสิ ปลากระพง ดูเนื้อเนื้อทุกคนจะหอมมากทุกคน นี่ฮะทุกคน ผักรวมนะจ๊ะ ของดีจ้ะ ของดีเมืองประตูสู่ภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟใช่ไหม แปลหาดทรายลีทุกคน ดีกล้วยเล็บมือนาง ขึ้นชื่อรังนกอ่ารังนกเขาดังค่ะเมืองนี้ทุกคนจ๋าแล้วก็กาแฟเขาเนี่ย กาแฟเขาทะลุทุกคนจ๋านะครับ เขาทะลุก็บอกว่าอยู่ที่อำเภอสวี สามารถไปดูทะเลหมงทะเลหมอกได้ทั้งปีนะทุกคนแต่ก็ต้องดูช่วงเวลาด้วย แต่ก็จะไปดูมักจะนิยมไปตอนเช้าๆทุกคนจ๋าตรงนั้นจะมีความเป็นของฝากกล้วยเล็บมือนาง ทุกคนจะมีหนังปลา มีอ่ออะไรอะที่เราเห็นเนาะมันมีความเป็นกล้วยตากด้วยทุกคนแล้วก็กล้วยฉาบเขาใช้กล้วยเล็บมือนางมาทำเป็นกล้วยฉาบขออนุญาตตักอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนจ๋านะครับอืมหอมเลยดูสิทุกคนจ๋าดูสิหยาดเยิ้มทะลงทะเลเกาะที่เที่ยวของชุมพรไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนจ๋านอกจากหาดทรายรีเขามัดซีแล้วเนี่ยเขาจะไปอ่าวทุ่งวัวแล่นเนี่ยที่เป็นฉากหนังเรื่องแผ่นดินของเราสมัยก่อนที่นวรัตน์ยุคตนันท์เป็นนางเอกเรื่องแรกเขาก็มาถ่ายทำที่อ่าวทุ่งวัวแล่นสะพลีอ่ะทุกคนสวยมากใครก็ไป search หาดูใน YouTube ได้นะฮะจะได้เห็นความสวยของอ่าวทุ่งวัวแล่นนวรัตน์ยุคตนันท์สมบัติเมธานีแสดงนำไหมฮะปีหนึ่งเก้าเนาะตอนนั้นยังไม่เกิดกันนะทุกคนจ๋าอ่ะเดี๋ยวป้อนทุกคนจ๋าอืมอืมอร่อยมากอืมอร่อยมากเผ็ดกำลังดีทุกคนอืมอร่อยมากทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราต้องนะฮะจัดจัดหนักๆทุกคนจ๋าตอนนี้ถ่ายไปกินไปอวดอวดทุกคนคือชุมพรนะเขามีทั้งทะเลเขาแล้วก็ถ้ำนะถ้ำก็มีนะฮะทุกคนถ้ำน้ำตกพร้อมครบมากๆทุกคนจ๋าเลิศมากอืมชุมพรเขาจะมีถ้ำเขาเกรียบทุกคนแต่ถ้าตรังก็จะเป็นถ้ำเขากอบทุกคนจ๋าชุมพรก็จะมีอ่าวทุ่งไข่เน่าทุ่งวัวแล่นแหลมแท่นเนี่ยมันมีแหลมมีอ่าวครบถ้วนเลยอ่าวทุ่งทรงทุ่งซางหาดทุ่งวัวแล่นเขาดินสออย่างเงี้ยฮะดอยตะปังที่เขาไปดูทะเลหมอกอันซีนของภาคใต้หนึ่งเดียวที่แบบทะเลหมอกสวยทั้งปีนะฮะทุกคนจ๋าโอ้ยน่าทานมากอืมอร่อยมากทุกคนจ๋านี่ปลาสลิดดูสิอืมเดี๋ยวเรามาต่อ อี พี หน้าดีกว่าทุกคนจ๋าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้โพสต์คลิปนี้เนาะโอเคนะเดี๋ยวมาเจอกัน see you next อี พี จ้ะนี่คือเราอยู่ที่ร้านครัวผักสดนะฮะทุกคน